สวัสดีครับ่านผู้ชมผมท็อปนะครับทีนี้เรามาต่อกันในเซิร์ฟเพื่อก PC ครับเซิร์ฟนี้ที่เหลือก็รอล้างเซิร์ฟครับแล้วก็ชิ้เหรียญครับไปครับเดี๋ยวไปรับชมกันในเกมครับตอนนี้น้องเขาบอกว่าข้างบ้าแล้วครับมีบ้านต่างชาติอยู่หลังนึงครับเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ ครับหลังนี้ครับเล่นกันอยู่ประมาณสามสี่คนครับเฮ้ยนี่ครับเจ้าของบ้านอยู่ข้างล่างครับโอ้ยหรอยเท้านี่ขึ้นเต็มครับเดี๋ยวเราลองมายิงปวดเล่นดูหน่อยครับเนี่เอาตัวใกล้ครับ ตัวนี้นี่น่าจะตัวเปล่าครับอย่าพวกเขานี่ยังใช้ฟาหมาอยู่ครับแต่ว่าเรามีปืนหนักใช้แลครับข้างนอกบ้านเขานี่ยังขึ้นเป็นหินอยู่ครับ ก็ยิงปวนเลยครับเผื่อได้เซ็ตได้ของกลับบ้านครับนี่ครับมีปืนมีเซ็ตครับ อย่าพ้าล่างเขาออกบ้านไปตัวแล้วเด้กยครับหน้าบ้านไปตัว,วครับเขายัางใช้เป็นพวกคนเบาอยู่นะครับ สบบอกว่าต่างชาติบ้านนี้ครับเอาระเบิดไปแปะแคมป์เสือใบทุกวันเลยครับเดี๋ยวเราต้องมากดเขาคืนมั้งครับแล้วก็คือบ้านนี้อยู่ใกล้ๆกันเลยครับก็ตอนนี้ครับน้องๆบอกว่าแคมป์ออยโดนเลยครับแต่ว่าผมไม่มีบิลครับน้องเขามา r จุดมาให้แล้วครับเดีย๋ยวลองขึ้นไปดูครับ น้องบอกว่าโดนเลทตัวนี้ติดแค่ประตูเดียวครับก็ถึงบิลแล้วครับไม่รู้จะไปทันหรือวาครับหัวนี่ครับกำลังเลทต่ออยู่นะครับหมาครับถึงนะครับมีสองร้อยเท้าครับโอเคครับเรียบร้อยครับสองตัวครับสู้ว้นี่บ้านข้างในนี้โบเลยครับเลดซะยับเลยครับ เดี๋ยวเราคุมหะครับรอน้องเขามาเก็บของครับเดี๋ยวเราโตนะครับรอน้องเขาอุดบ้านครับ ชื่อเขายังขึ้นอยู่นะครับสองตัวครับเอาเนี่ครับอยู่ข้างล่างครับเป็นกระสักครับกำลังขึ้นมาครับเฉยเรียบร้อยครับมีรอดหนตัวครับเอาต้นไม้บังครับโอ้โหนี่ครับ เสือใบนี้ขับขุ่นมาเลยครับก็ตอนนี้เหมือนน้องเขาจะเจอแคมป์ของพวกนั้นแล้วครับเดี๋ยวเลดแคมป์เข้าคืนครับเนี่ยครับชื่อขึ้นอยู่ครับมีรอยเท้าด้วยครับ รอน้องเข้าเอาระเบิดมาแปะครับนี่นะครับมีคนมาคนนึงครับโอ้ตัวเปล่าครับตอนนี้น้องเขาเอาระเบิดมาแล้ว น่าจะเพดานหลายชั้นมากครับบ้านเนียนครับสองดูไม่ออกนะครับว่ากี่ชั้นครับน้องเขาเริ่มเลดเพดานแล้วนะครับ,เ,คครบเลดเข้าไปนี่เจอเพดานไฮครับ <c oughs> ยบ้อยครับเอาห้องบิวอยู่ห้องไหนครับหูเข้าไม่ทันครับเดี๋ยวเลียต่อครับตี้เขาอุดได้ครับโอเคครับได้บิวเรียบร้อยครับ รลเบิดเหลือครับเดี๋ยวเราเก็บบ้านครับก็เดี๋ยวรอแล้วก็นนนขนของกลับมาครับใกล้บ้านครับช่วงนี้นี่ก็เดี๋ยวรอทำระเบิดครับแล้วก็เคลียร์บ้านในเซิฟครับว่าตอนนี้รถถังแล้วก็คุ้มได้ทุกคันเลยครับ ก็ตอนนี้รถถังเกิดครับเดี๋ยวไปยิงรถถังต่อครับถ้าเกิดคุณรถถังได้ทุกครั้งนี่เล่นง่ายครับถ้าฝันของข้าไม่มีเตาไทเทเวลาเราเลดบ้านนี่ก็เลดง่ายครับไม่ต้องฟาร์มเยอะแต่คือรถถังนี่ต้องคุมไม่ได้ทุกคันงครับคั้นึงก็6ชั่วโมงเกิดดีครับ คก็เรียบร้อยครับเดี๋ยวรอไฟดับครับไปครับเดี๋ยวยิงฮอต่อครับท่านี้น้องเขาลาคอมาแถวบ้านแล้วครับเก็บให้หมดครับรถถังฮอ ไปครับยิงฮอใส่ครับเดี๋ยวเตรียมของครับไปเลดบ้านต่างชาติต่อครับน้องบอกว่ามีหลันครับน่าจะรวยครับเห็นเล่นกันอยู่สองคนครับบ้านใหญ่เลยครับอยู่ทางแก๊สด้านซ้ายครับเดี๋ยวลองไปดูครับเดี๋ยวเตรียมขอให้พร้อมครับ วางเตียงให้เพ <forever> ื่อนๆครับตอนนี้เจ้าของบ้านนี่ออฟอยู่ครับอ น้องเขาก็เลดมือนะครับไม่มีรถเดดครับโหนี่ครัอพี่ครับแปะระเบิดเสร็จนี่เจ้าของบ้านออนเลยครับเ <g ül> จ้าของบ้านเล่บนบอดเลยครับ เฮ้ยยิงโดนเต็มๆครับไม่โดนได้ไงครับไปครับรอน้องๆเขาเล่นกันต่อครับโอ้โหเจ้าของบ้านนี่อูดโหดมากครับ ไปยากมากครับจะของบ,บ้านเขาอุดบ้านโหดครับอุดไวมากครับโ,โหดครับบากป้องแนละ้วเดี๋ยวเราป้องป้องนะครับอ้ยอนะนอนเ๋ยวโทษครับโดนน้องเต็มแล้ว นี่ลากปอมมาเรื่อยๆแล้วเอีขอเก็บขอรมันครับงนี้นี่ถ้าปล่อยไว้นี่เละย,ยากแน่ครับต้องรีบตัดตั้งแต่ต้นเิรฟครับ เล่นบ้องยับยับครับเจ้าของบ้านครับตอนนี้ระเบิดเราก็มีจำกัดครับเดี๋ยวต้องคิดดีๆครับว่าจะเด็ดตรงไหนครับเพราะเขาก็อุดเก่งนะครับ หน้าที่เราก็ไล่เคลียร์ปอ้อมนะครับตอนนี้เขาอยู่ชั้นบนคนรับ เอายิงหุ่นเราครับนี่ครับประตูปเปิดแล้วครับเเรียบร้อยครับก็เดี๋ยววันนี้ไปดูมุมมองสอบายเล่นกันมาครับวตัวนี้สบายเข้าไปเล่นในบ้านนะครับ ไม่มีปืนนะครับหัวมีฟันตายนะครับเ <c oughs> สือใบครับโดนป้อมนะนะครับน้ำเสือใบนี่ตัวทิบบ้าน,นะครับ เขาติดป้อมครับออกไปไม่ได้ครับออกไปก็โดนป้อมยิ เริ่มเหล็กกันต่อแล้วตอนนี้น,น้องเขาบอกว่าให้เข้าไปในข้างในได้เลยครับเดี๋ยวก็เหลือเหล็กกรแพงข้างในก็ถึงห้องของแล้วครับ นี่เขาอัพกันยับเลยครับอุ้ยกล่องนี้มีของหุ่ยเยอะมากครับไครับน้องเลด้านครับเขบ้ขาไปในข้างในครับอ้าวนี่ครับเจอบิวแล้ว ้าหลังนี้มีอุดบทที่นับอุดไว้มากครับเดี๋ยวไปดูมุมมอ,องเตือบครับตอนเข้าข้องบิวบ้างครับ มากครับโอ้โหนี่ครับทั้งกำรรทั้งผงขาวนี่อย่างเยอะนะครับโอ้โหลเบิดก็เยอะครับคุ้มมากครับเลดหลังนี้ครับเขาเล่นแค่สองคน,นครับแต่ว,ว่าฟาร์มเก่งมากครับ เปิ่นี่ของเยอะกว่าพวกผมนี่ครับพวกต่างชาตินี่ฟา้ามันเกิดจับแล้วก่อนที่เหลือก็รอหรือบ้าน,นครับแล้วคนฝอกับบ้าน,นครับ รวยจัดครับหลังนี้ไปครับเดี๋ยวคนขอกลับบ้านนะครับนี่ครับดูครับผงขาวเยอะมากครับ จากนั้นน้องอเขาก็ไล่เกียร์เซิร์ฟครับแล้วก็มาเลดหลังนี้ต่อครับแลวน้องอเขาบอกว่ามีคนมาปวนครับดังครับขี่เบรกซัดมาครับ ก็จะตายครับหวเนี่บสไนใหม่ครับนี่ขนาดใส่ชุดไฮครับรถไปครึ่งหลอดเลยครับนัดเดียวครับก็ตอนนี้กลับมาดูบ้านต่างชาติข้างบ้านครับตอนนี้เขาอเป็นเหล็ก ทั้งหลังแล้วครับเดี๋ยวมาดูนะครับจะมีคนอยู่ไหมครับอ๋อมีครับไร้ดาวขึ้นครับนั่นครับตูโ่ครับปิดประตูไม่ทันครับมาครับเดี๋ยวมาปวดหลังนี้เล่นอีกสักหน่อยครับ เรียบร้อยครับรอยเท้านี่ขึ้นสามตัวแล้ว เขาก็ออกมาเล่นกับเราอยู่หน้าบ้านนีครับ <_ t ot> ตอนนี้บ้านในเซิร์ฟก็ไม่มีแคนใหญ่แล้วครับเหลือบ้านใน็บ้านน้อยครับก็ <_ t ot> ที่เหลือก็รอชิงเดียดครับ <_ t ot> แต่ว่าวันชิงเดียดนี่ผมไม่ว่างครับติดงานครับ <_ t ot> ก็ไปดูคลิปน,น้องเขาชิงเดียดครับ <_ t ot> น้องน้องเขาส่งให้ดูครับอันนี้ก็มุมมองการเล่นของเอเซลครับ น้องในแกนะครับช่วงนี้พี่ก็งานเยอะนะครับเดี๋ยวหาเวลามาทำคลิปให้ดูนะครับช่วงนี้ก็อาจจะลงคลิปช้าหน่อยครับเพราะว่าตอนนี้งานเยอะมากครับ วันชิงเดียวนี้ก่อนหน้าน,นี้น้องก็เคลียร์เซิร์ฟก็ไปเยอะแล้วครับก็เหลือมาชิงไม่กี่พวกครับเดี๋ยวนี้ก็น่าจะสบายครับ ตัวนี้หุ่นก็ลูกหุ่นเยอะอยู่ครับ ีนี้เซิร์ฟเกือบปีทีก็ผงจบไปปีเท่านี้ครับก็เราก็ได้เหรียญเรียบร้อยครับก็จบปีเซิร์ฟนะครับไงอีพีหน้าครับเดี๋ยวหาเวลามาลงเซิร์ฟแล้วก็อัดคลิปไปชมกันนะครับเจอกันใหม่อีพีหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ